สวัสดีค่ะ ออยนะคะ จากร้านแว่นตายูนิสาขามหาชัยค่ะ ด้วยสถานการณ์ในปัจจุบันนี้นะคะ ร้านแว่นตายูนิจึงมีความใส่ใจในความสะอาดและปลอดภัยในทุกขั้นตอนค่ะ
ก่อนเข้าร้านแว่นตายูนิก็อย่าลืมกดเจลล้างมือก่อนนะคะ มาขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ ก่อนเข้าร้านก็วัดอุณหภูมิก่อนเลยค่ะ ก่อนเริ่มวัดสายตานะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะทำความสะอาดให้ก่อนนะคะ มั่นใจได้เลยค่ะว่าปลอดภัยแน่นอน ทุกส่วนที่สัมผัสกับลูกค้านะคะ เราจะทำความสะอาดอย่างละเอียดทุกครั้งเลยค่ะ ปลอดภัยแน่นอน รับประกันเลยค่ะ รวมถึงเครื่อง PD meter นะคะ เจ้าหน้าที่ก็เช็ดทำความสะอาดอย่างละเอียดค่ะ ไม่ต้องกังวลอีกต่อไปเลยค่ะ
ฉะนั้นมั่นใจได้เลยค่ะ เมื่อมาใช้บริการที่ร้านแว่นตายูนิสะอาดปลอดภัยแน่นอนค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจตรวจวัดสายตานะคะ หรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม เชิญเลยค่ะที่ร้านแว่นตายูนิสาขามหาชัย หรือสอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง Facebook แว่นตายูนิ ช่องทางด้านล่างนี้เลยค่ะ